これはきっと終わりじゃなくて始まりへと向かうカードだ。目指す未来はまだつかめないけど、傷が増えた今日の僕は昨日の僕より。
นะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับ วันนี้อยู่ผมกับมิกแล้วนอนครับนะครับกับเกม saomd นั่นเองครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการอัปเดต patch อัปเดตข่าวสารนะครับ ประจำวันที่ 15 นะครับ เดือนกรกฎาคมนะครับ ว่าพรุ่งนี้นะครับมีอะไรเข้ามากันบ้างนะครับ ก็มีตู้ใหม่มานะครับ ซึ่งเป็นตู้ summer นะครับ ก็1ครับโลเนียโดน nerf ครับ2ครับอลิสถูก buff นะครับถามว่าพี่ครับมัน nerf buff ยังไงครับ ก็ดูกันเอาเองก็แล้วกันนะครับ <laughs> ก็เป็นตู้ pick up นะครับโอเคเนาะนะครับก็นะครับก็ทำว่า เดี๋ยวเรามาดู skill กันก่อนเลยดีกว่านะครับว่า skill แบบมันน่าสนใจไหมนะครับหรือว่าควรข้ามนะครับก็ skill นะครับก็เมื่ออัพ skill S3 นะครับก็นะครับการโจมตีปกตินะครับก็จะทำการครับติดคีนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคเนาะนะครับแต่ว่ามันจะไม่เพิ่มปริมาณนะครับในการใช้ MP นะครับ คือมันจะไม่เพิ่มปริมาณครับในการได้รับ MP นะครับโอเคเนาะนะครับฮะแล้วก็นะครับเมื่อทำการใช้ skill นะครับมันจะบวก cri damage นะครับไปด้วยนะครับก็ คอ skill นะครับคอ skill นะครับก็จะเป็น link attack นั่นเองครับถามว่าพี่ครับตู้นี้มันน่าสนใจไหมนะครับก็ ถามส่วนตัวผมแม้นะครับก็ฮะใครที่มีครับไอเจ้า เหมือนกับ ลินพร้อมนะครับ หรือว่าอะไรพร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ต้องเปิดนะครับเพราะว่าตู้นี้ครับผมอะดู skill แล้วนะครับ ก็ ไม่น่าเปิดหาสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามัน อันนี้นะครับ อันนี้ขอแบบส่วนตัวผมเลยนะครับ มันเหมือนทำ skill มาแบบลวกๆครับท่านผู้ชมครับ เข้าใจผมใช่ไหมครับนอกจากนะครับ นอกจากคนเขาจะอวยไอ้พวกเจ้าอลิสนะครับ หรือว่าโลเนียนะครับ แต่ว่าเพื่อนเพื่อนผมเนี่ยไม่พลาดแน่นอนครับ เพราะว่า เพื่อนผมมันชอบโลเนียไงนะครับ ก็ไม่พลาดแน่นอนครับนะฮะ มันน่าจะมาให้ผมเปิดนะครับ <laughs> นะครับ ก็ถามว่าพี่ครับนะฮะก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับถามว่า ตรงนี้น่าเปิดไหมนะครับ ก็นะครับก็นะครับใครที่มีธาตุดินพร้อมนะครับ หรือว่าตัวอะไรพร้อมเนี่ยครับก็ไม่ต้องเปิดนะครับ ส่วนใครที่ไม่มีธาตุดินนะครับ ไม่พร้อมนะครับ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เปิดหาเถอะครับ เพราะว่ามันเป็นตู้ pick up rate นะครับโอเคเนาะนะครับก็นะครับก็ฮะก็ใครข้ามได้ ใครข้ามได้ก็ข้ามเถอะครับนะฮะถามว่าพี่จะข้ามไหมนะฮะผมขอข้ามก็แล้วกันเนาะนะครับถ้าสมมติมีคลิปเปิดครับก็เป็น ID เพื่อนผมนะครับโอเคเนาะนะครับก็ถือว่า เข้าใจกันดีนะครับโอเคนะครับก็นะครับก็ตู้นี้นะครับก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับตู้นี้นะครับไม่มีความน่าสนใจอะไรเลยนะครับก็มีแค่ความแรงของ คีนะครับแล้วก็ความแรงของ skill แค่นั้นเลยฮะโอเคเนาะนะครับถามว่าพี่ครับระหว่างตู้นี้นะครับกับเจ้าตู้เทพเนี่ยครับตู้ไหนน่าเปิดกว่านะครับก็ฮะผมยังเชียร์ตู้เทพกว่านะครับเพราะว่าตู้เทพเนี่ยครับนะฮะมันเป็นตู้ที่แบบว่าฮะเป็นตู้ที่แบบว่าเรตติ้งดีมากครับนะฮะด้วยการที่แบบว่าฮะทำการตีปกตินะครับนะฮะ มีการเพิ่มมาแบบเพิ่ม MP มากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ คือผมอยากจะบอกว่าฮะเอาเพจทั้งหมดเนี่ยครับ มาเปิดตู้เทพนะครับให้ได้สักตัวหนึ่งนะครับโอเคเนาะนะครับประมาณนี้นะครับถามว่า ประมาณนี้แหละครับนะฮะสำหรับตู้ใหม่นะครับก็ ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าธรรมะน่าเปิดไหมก็ไม่น่าเปิดนะครับโอเคนะครับ ประมาณนี้แหละครับโอเคนะครับ dungeon rank นะครับก็เป็น dungeon ธาตุดินนะครับก็นะครับเป็น summer นะครับ summer อลิสนะครับ <laughs> นะครับก็ก็อันนี้ก็เป็นของเก่านะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับก็ อันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นอลิสตัวเดิมนะครับ quest เสริมครับฮะเราไปดูที่ quest เสริมกันเลยดีกว่านะครับ quest เสริมครับเดี๋ยวผมขอเลื่อนดูก่อนนะครับ quest เสริมนะครับ quest เสริมก็นะครับจะมาตอน 4 ทุ่มนะครับถึงเที่ยงคืนนะครับโอเคเนาะนะครับ นะครับ quest เสริมครับ quest เสริมนะครับของ อันนี้นะครับก็คือนะครับลงโหมด M1 นะครับโดยไม่ล้มนะครับโอเคเนาะ ลงโหมด M1 นะครับโดยภายทำเวลาภายในเวลา 45 วินาทีนะครับสำหรับอันนี้นะครับโอเคนะอันนี้ก็ลงโหมด M1 นะครับโดยไม่ล้มนะครับอันนี้ก็ลงโหมด M2 นะครับภายในเวลา 45 วินาทีนะครับแล้วก็ลงโหมด M2 นะครับโดยไม่ล้มเช่นกันนะครับก็นะครับก็ใครที่ทำได้ก็ทำเถอะครับเพราะว่ามันคุ้มนะครับโอเคนะครับแล้วก็ trick นะครับ trick ก็คือบอสนะครับมันจะเป็นธาตุน้ำนะครับและเขาก็บอกว่าเอาตัวธาตุดินนะครับโอเคนะครับลงไปเนาะนะครับและผมอยากจะบอกว่าฮะ เดี๋ยวผมขออ่านแป๊บหนึ่งนะ นะครับ แล้วก็เขาบอกว่านี่ครับเอาตัวที่แบบdamage สูงๆนะครับลงไปนะครับ แล้วก็ เลเวล3ด้วยเหรอ โอ้โหโอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเตรียม skill ของคุณให้พร้อมนะครับ ในการทำ damage บอสตัวนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับถามว่าพี่ครับ มันไม่มีอะไรเข้ามาแล้วหรอ มันก็ไม่มีอะไรแล้วครับท่านผู้ชมครับ มันก็มีแค่นี้แหละนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครชอบนะครับ ก็ช่วยกดไลค์เนาะนะครับ กดแชร์ครับ กด subscribe ผมก็แล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ see you again ครับผม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีกับตู้ใหม่กันนะครับ